เจ้าจ้าเมื่อน,นี้แหลผ้ามะส้มโซนย่ามแรงจ้ามาอัปเดตนะ๊ะเนะกกมะฮุ่งของเคิร์นแม้ผู้ไทยพัทินอินดีมะฮุ่งเราจะเนาะภาษาผู้ไทยนีฮ้องว่ามะฮุ่งภาษาภาคกลางนี่เรียกว่ามะละกอนะคะอันหลังจะาสองเดินที่อันผู้ไทยพัทินอินดีลบมาบ้านนี่ต้นมะฮุ่งมันกะเออเอ,เอลุละจ้า ตะกี้มันเป็นดอกเนาะแต่ตอนนี้มันเอ่อรุเรียบร้อยแล้ว <ś? นี่จ้าได้ตั้งมันหลายโยน่ได้หนิความไปแต่ต่ำจ้าพันเนี้ยต่ำแทบแห้งของ,ของห้องพันพันหเือเฮ้พันยาวยๆนี่นะมีเฉพาะหูจ้างอีจ่า อันนี้กับโฮงอเบอร์จกากใบนะคะภาษาพุทไทยเรียกว่าเบอร์เบอร,เบอร์มะฮุ่งอันนี้กับเบอร์มะหมงูงเราจะเนาะ <c oughs> นี่จ้าบางสัสเด้อมะฮุ่งเฮิร์นพุทไทยพาคทิศอินดีนี่น้อยบางใหญ่แล้วจ้ะน้อยใหญ่อีลีนี่แล้วกัโก๊กนีจ้า หรือว่าต้นนี้เนาะกะมันเป็นคนละพันธุเนาะจ้ะเนาะผู้ไทยพาทิ้งอีดดีมากลืมอันพันต้นมะฮุ่งเนาะจ้ะเนาะมันแง่เกินไปบอกกล้องนี่พี่จ้ากระดกอยู่จ้าหนี่ต้นมนันน้อยๆว่าละมะหนุงเซอร์หนุงพาคือมันอยู่จ้าเพราะว่าผู้เท่าสมัยตะกี้โบราณนี้ละหนุงเซอร์หนุงพาเือต้นมะฮุ่งเนาะจ้ะเนาะหรือว่าต้นไม้เนาะ อันนี้ก็มาอัปเดตอันโซนพักของแม่ผู้ไทยพัทอินดีจ้าอันนี้กับว่านหางแคจ้าภาษากลางก็ว่านหางจระเข้นะคะว่านหางแคนี่จ้าเมาโมงสามฤดูตอนนี้กับเอลุแล้วจ้าเออลุก็หมายถึงออกผลเนาะเออลุเออมะแล้วจ้า ภาษาผู้ไทยนี่ถ้าเป็นพวกผล,ลไม้นี่ละวหอมมะจ้ะมามะม่วงมะฮุ่งมะพร้าวจ้านี่อันนี้ก็ใหญ่แล้วจ้านี่โค้งละสม้มส้มแห้งจ้าสม้มภาษาผู้ไทยหมายถึงเปรี้ยวนะคะถ้าภาษาภาคกลางก็เออเปรี้ยวนั่นแหละเนาะมีรสชาติเปรี้ยวภาษาผู้ไทยนี่เปรี้ยว พูดว่าสม้มส้มแห้งส้มหลายจ้าอ๋อแล้วจ้านี่ต้นมันได้น้อยเองนี่เดี๋ยวผู้ไ่ายพาพทินเอสเดี๋ยวผู้ไ่ายพาพทินอินดี้กับกองนา,าเฮเบิ่งกคอนเดจเด้อนี่มะมงนี่อุ้ตื่นเต้นแห้งจ้านี่ความมันดกจ้าโอ้สิ้นขนาดจ้า ที่ได้มาบานน้อยมือจ้าเดี๋ยวกลับกล้องหน้าเขาเบิ่งกันเจ้าว่ามันได้ผลเหลือๆเนี่ยนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็กับกล้องหน้าเขาเบิ่งเอาเดี๋ยวจะเด้อดอกไม้จ้าดอกพุทธรักษาเนาะ ไปซิเลอมาไปเบึงห้ามได้เบาแนะนำทำไม <c oughs> นีจ้าอันนี้ก็คืออันโกกมะกะถิ่นจา้าหรือว่าต้นมะกะถิ่นเนาะภาษาพุทธเองออว่ามะกะถิน่นหรือมะขันถิ่นกันแน่นมะขันถิน่น จ้าอันนี้ก็คือมะขิดจ้ออาขอว่ามะขิดเนาะอ้ยพักแพว่จ้าพักแพว่ความมันงามนี่มันสาบก,กับงามบ่ลหรือแบบเลยอืมอันนี้พักแพววแล้วจะเดอิอนี่ กินเซื้อสว้าน้องโง่หรือว่าเซื้อต่ําจุ้งอาจารย์หรือว่าต่ํากุ้งอีแสบหรือว่ากินพวกเมงพวกผลเลือดแสบจ้ะอันนี้กะผักหอมปอมเนาะนี่ดิผักหอมปีอ๋อบอกผิดจ้ะพ่อแม่พี่น้องผักหอมปีก็คือผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งเนาะในภาษาภาคกลางใช่ หูกระชายอันนี้ว่าอ๋อหูกระชายพี่อ้อยเอ,อ็กพูลอ๋อหูกระชายย่งเอ้าอันนี้กงมะฮงน้อยจ้านี่มันอ,อ้อดอกแล้วหนิมะฮง่งมะฮงติ่งปะเบิงบ้งเบิงบ้งเบิ้งเบิ้งอันนี้ต้นมะอันลิ่งไม้จ้ามันอ้อลิ่งไม้ลิ่นไม้บานเท่าไนะฮะมาลิ่นไม้มาลิ่นไม้ลิ่นเหรอ มะลินไหมมะลินไหมจ้ะแล้วก็อันนี้ก็คืออันต้นมะเขือจ้ะความมันดกจ้านี่พามาเบิง้งโซนโคน,นะจ้ะเนาะกะปุ๊ไวยู่ไว้กินจ้ะเพราได้กินไม่ได้ซื้อเพลินดกกได่ได้จ้านน่มะเขือเนี่ยป้าแกงเขียวหวานได้หรือวะ่ะเอาไปสวเมืม่ออื่นซ้าจะเก็บก็ได้มาจังสด ถ้ามาื้อเช้าได้เวลาผู้ไทยพระธินิภี่ยังหลามาถ่ายเธอเบิ่งกเลยจ้ะเดอ้ออืมกกมาหุ่งจ้ะกะอัปเดตเธอเบิรงเนาะยุสวนกะมันแรงเนาะปีนี้เนาะมันกระเลอแค่นี้แหละมันมีหลายมาหุ่งพันเหลือเจ้าจูหูจักอยู่บ่หูจกักคือกันพันพื้นเมือ โยนโยนในพันพื้นเมืองอีละจ้ะาทำม,มีจืดฝั่งนี้พันพื้นเมืองเห็นแล้วมะม่วงนะอันนี้เด้มะฮุ่งอันนี้กับมีหนจ้าคือกันหองว่ามาหุง่นนหหง,หงติ่งจ้าถ้าพวกหูจักพันเมืองกะเบาอเขาผู้ไทยพาทินอินดีอีละจ้าแต่ว่าแม่ผู้ไทยผ้าห้องมาหุ่งติ่งมาหุ่งติ่งกับมาหุ่งติ่งล่ะ มะม่วงติงเอ้มันพันไปนเลยน้อเขาวะอันนี้อ่ะพันเนี่ยต่าแซ่บนี่ซุกกระวานเออพันดําเนินบอกถ้าพู้ไทยขอวว่ามะม่งติงนี่จ้มามะมงกะคือผู้ไทยพาที่นไทยเฮาเบิ่งแล้วแกยันนําเหนืออีคือเก่าเราจะน้นนอน,นี่ต้นน้อยๆปูข้อสองปีเลยยังใหญ่ปีกายน,นี่เห็นบ่จ้า อยู่คันโขยเทากัาเอาไปปุ๊อเนาะมาอันมโมูงอีเนาะมันตน้นมันต้นจักบาทเหรอว่ละ้อยบ่ซื้อไปสักห้าต้นกันนั่นแหละพ่อมั้ง,งค่อยมักเขียวสเสวยว่ะแม่เขแเ,เป็นมานมามดูคือเ่อ่ออาออโต,โต,โตมังให้อย่างนั้นเข้าไปซื้อในระ้านที่เขาขายเลยก็ได้เขาไม่ เออเข้าไปซื้ออยู่ด้านร้านเขาเลยร้านขายอันพวกต้นไม้่ะนะนี่จ้าได้จังน่ยล่ะเดี๋ยวนับสกกนเดอร์นับแล้วเราไปแท่งหวยบ่เออมีเหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจ้าโอ้แปดนี่เลขดีด้จ้านี่ <c oughs> <c oughs> เลขดีเลขดี อ๋อมันล้นเหรอเมื่อก่อนแม่ผูไทยพระทิงดีว่ามันดกมากนะคะแต่ว่ามันล่วงเนาะน่าจะเกิดจากการที่ว่าฝนมันทิ้งช่วงนี่จ้างามงามงามคือแม่พูไทยพระทิงดีนี่แหละจ้าเกิบกันมีเสื้อหายายนะอันนี้ต้นมะนาววะนี่ต้นมะนาวกกมะนาวจ้าปีนี้ยังไม่เป็นมะยูไม,มนมีคอยงามนี่ ออฝนมันทิ้งสูงบเบมาคิดหรือว่าโกกมาคิดจ้าอันนี้กบกูดกองหยองอยู่เพราะว่ามันแหลงง,ง่า,ามในกระท่อมมะเขือนี่แหละจ้าอืมปอดาสาัรนพิษนี่มักแห้งจ้านี่เบม,มาคิดนี่ เบาอันนิดน้อยเบาอันภาษาภาคกลางผสมสาภาษาผู้ไทยจ้กะกัสำเนยียงันไรเป็นนั้นนั้นล่ละไปแล้วเนาะเดี๋ยวยังหลับปุายยังฟาวยังหิบไหลยังเหียงไหลเออเออ,เอ,อไปปุ๊กกันทำแม่จะไปนั่งยูไบรรยาย จ้ามาฮุ่งหรือว่ามาละก่อ จ้าโกกนี้นี่มันเหลอะซี่น้อยจ้ามะฮุ่งนี่กะได้น่อยน้อยน่อยหญ่ปนกันนะจ๊ะเนาะแล้วกะโซนที่มันเป็นดอกอยู่จ้าพอแม่พี่น้องขอเลาเห็นซาจิบนอท้าย,ยามแรงๆจ้าตอนนี้ประมาณเกือบห้าโมงเนาะ โนยบางใหญ่จ้าลูกนะคะที่เป็นผลผล,ผลภาษาพูทไทยนี่ของวอลโนยโนยหนึ่งสองโนยสามโนยสี่โนยห้าโนยกกันไปอาจารย์เนาะเดี๋ยวผู้ไทยพระที่นีนนะเพื่อนกันเ้อจ้าว้ามันได้จกโน่ยเนาะก๊กนี่นะอากาศเดอ้อนับน้ำกันหนึ่งสองสาสหาหเจ็ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดอดสองสิบน่ยจ้าที่มันเปลี่ยนตลอดนะที่มันใหญ่แล้วนะสิบนย่ยมาต้นนี้กะได้แค่สี่หน่วยจะนาะที่ผู้ไทยพัทินอินดีไทยเฮเบิงนี่จ้า ในซ้ำนีล้ล่ะเดี๋ยวผู้ไทยพระทินอินดีกะและลเบืรอกรุงเทพตอนเสาจา้าเมื่อพร้อมอันลุของลูกผีลุกน้องจา้าพาเพิ่นมาเอารถเนาะเดี๋ยวเด้อตังกองก่อน จ้ากับผ้ามาส้มโซนอันซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะกะถ้ามากกัเนย่าลืมกดติดตามจ้ากดไลค์กดแชร์ซับสไกไข์ใบมะมูกสั้นกระดิ่งไปกกำลังเจอเฮผู้ไทยพัฒทินอินดีนันจ,จ้าสวัสดีค่ะถอยๆมาก่อนจ้า งามจ้านี่ต้นมะฮูนี่มักมกักมาเก็บมาขือกันจ้าเก็บพักปอดสันพิษก่อนกับซูเมืองจ้า ไอ้เตไ<า>้ไปม่ตูน้าโยม่านได้สองมือแล้วแม่เอ้ยได้แต่น,นูอ่อนๆจ้าเก็บโมนเลยจ้าพอแม่พี่น้องเอ้ย กับพบพ้อกันใหมนอกจะเนาอคลิปนาะขอ้อพระคุณพ่อแม่พี่น้องมูมูเอฟซีที่เป็นตาห้าคู่คนจา้าสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกับติสม้มแล้วกับเป็นกำลังเจอผู้ให้พาทิีนอินดีตลอดมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ฟ้าสองผู้ไทยพัดทิ้นอินดีไว้น้อมโอกอมเจอเพราแม่พี่น้องนำในเดนจาเด่าเดอรเพื่อเป็นการอนุรักษ์ภาษาผู้ไทยบ้านเฮาพร้อมขอบพระคุณหลายๆจ้าพบพอกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีค่ะไม่บายใจจเจียน